อืม
มด สายของยาย ให้ยายมาสอนเด้อ หมด เอาไว้เอาไว้
หัวไม่อยากได้ปลา
เออเอาอยู่เอาอยู่ นี่เนี่ยเสร็จแล้วประมาณสัก สิบกว่าสิบต่ำเวลาป่า นี่ จะได้ลาบปลาวันนี้มีปลาพอแล้ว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  เออไม่ต้องเยอะหรอก ปลูกเองเหรอ ซื้อ
ชาวบ้านก็ขาย
โอ้
อุดหนุนมันเยอะเอากระลำ
ใช่
กระลำพาเอาเด้อ
เออ
ถ้าอยากไปก็พา
ไม่ไม่เออเอาไปเลยครึ่งหนึ่งเอาไปเยอะ โอ้ที่จริงมันมีอยู่ มันมีตัวสุกแล้วเอาให้เอาไว้เถอะ ไม่เดี๋ยวเอาตัวสุกไป
เอา
เอาเอาเดี๋ยวเอาตัวสุกไปหน่อย นี่มันมีสุกอยู่เออ เดมให้ลุงยันกินขนมตัวไหนเนี่ยลุงยันจะเป็นเด็กแล้ว
เออ คุณยันอยากได้อะไรอะไรเลย
เอาไปสองสามอันพอ นี่เล เอาพอเลย เดี๋ยวหิวเที่ยงทำงานหิว
ยังไง
เดียมกินไม่เป็นเหรอนี่นะ
ไม่เอาแล้ว
โอ้ยมันจะปั่นไหนเนาะกิน
อันนี้ได้ไหม มันไปกินไหน
มันเกะแล้วมันเสียเสียของ อะไร
นึกนึกนับนับ
นึกนึกนับนับนะ
เราได้กินกันหลายคน
เออใช่สามสี่คน
จะได้แบ่งกันอ้วน
ใช่ไม่งั้นมันอ้วนแล้ว
ๆโอเคยัง บีเอ็มโอเคยังโอ้ยเอา หนุ่ม อ้าว หนุ่ม เอาไงดีเนี่ย อ่ะ โอเคไหม โอเคยัง เอา เอาใหม่อีก โอ้โห อือฮึ
บีเอ็มกรอกน้ำมาเดี๋ยวจะเทน้ำให้
อ่า มาบ้านตาบ้านยายนะคะ ขยันสุดๆนะคะ เออ นี่ไง อ่ะจับล่ะ เบียมจับล่ะ โอ้ย เปื้อนหมดแล้ว โอเค พอยัง พอหรือยัง
ชุนะ
อีกขวดนึงนี่ อ่ะ เอาใส่ถูกหรือยัง กรอกน้ำให้ยายนะ โอเค นี่ มันปิด เปิด หงายขึ้น หงายขึ้น อ่า ให้ตรง ให้ตรง โอเค กรอกน้ำมาให้ตายายนะคะ เต็มยัง โอเค โอเคนะ เรียบร้อย ไป หมดแล้ว ขวดหมดแล้วครับ พอแล้วครับ ไป ไปเล่นข้างใน ไปเล่นข้างในกัน ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อันนั้นไม่เอาแล้ว หมดแล้ว โอเค พอแล้ว ไป เบมจะกินเหรอครับ เปียกแล้วนะ พอแล้วนะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค พอแล้ว หยุด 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 เปื้อนหมดแล้วค่ะ เบมมาอยู่บ้านตายายนะ
มาเร็ว
รอนะ รอยายอุ่นนะไปหาหมอที่ดงหลวงนะคะก็
นี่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  เว้ย ปลาเนี่ยให้มันเนี่ยนี่นี่นี่
คึกคักซะหน่อยนะ นี่มาเจอแต้วแต้ว
เอ็ม เนี่ยเอาปลาเกลือมันเร็ว ไปเร็ว นี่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 
ชอบ
เร็วเร็วเร็ว
ชอบเลย
อืม เดี๋ยวจะเสีย
แต้วแต้
เว้ยจานใจอิปโด
ว
อืม
ไม่กิน
เออไม่กิน
ฮะ
เออ เอานี่นี่นี่เกลือมันเนี่ย
ฮะ
เร็วเร็วเร็ว
แม่
แมว นี่ค่ะ
ได้ไม่ได้เจี๊ย
ตากับยายบอกว่า
ไม่เจี๊ยก็เอ็ม
แม่เบ้นมาแล้วก็ไปหย่อนน้ำกรดเลยนะ
แน่นะ
โอ้นะคะวันนี้ก็
ยัง
ตามนั้นนะ ช่วย
เอ็ม
ตายายนะคะหยอดน้ำกรดนะวันนี้นะ <laughs> โอ้ใบร่วงเยอะแล้วนะ
ไหน อันเกลือลูกเกลือแมวเกลือแมวเร็ว
เพราะว่า
เน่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 อย่าหยอกนะเน่เน่เน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหยอกน้องเด้อ
นี่
นี่
ตา
ไปเน่เน่
นี่
นี่นี่เฮ้ยอย่าอย่าอีอ่ะ
สิโอ้ ยา
อันกี้ได้จอดอะไรมัน
ยัง
มันเอามันก็ได้เฮ้ยก็ได้
นั่น
มันจะกลับแล้วอะไร
อย่าดื้อ
ฉันนี่แหละอยากโอ้ย อันตรายห้อง ฉันล่ะ